ตอนนี้ก็เป็นยามดึกค่ำคืนนะคะ เป็นเวลาที่ครูพลอย enjoy มากเลย ที่จะมาตรวจการบ้านการพูดการออกเสียงภาษาอังกฤษของนักเรียนในคอร์สแฟลชเนาะ เพราะว่าพอจะได้ยินเสียงนักเรียนชัดมากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่มีเสียงรบกวนอะไรทั้งนั้นอ่าแล้ววันนี้นะคะพลอยก็ตรวจนักเรียนเสร็จแล้วให้คำแนะนำปรึกษาเรียบร้อยแล้วว่า นักเรียนออกเสียงไหนไม่ชัด สามารถพูดประโยคไหนได้ชัดกว่านี้อีกบ้าง หรือว่าแบบไหนที่แบบการพูดจะไม่ติดแปลนะคะพลอยก็แชร์ให้เรียบร้อย ทีนี้พลอยจะมาออกเสียงให้นักเรียนได้ฝึกพูดตามสำหรับบางคนที่ยังออกเสียงบางเสียงไม่ชัด หรือยังไม่ค่อยชินกับเสียงใหม่ เออ นี่พลอยก็จะมาอัดให้ดูนักเรียนท่านนี้นะคะ เป็นคุณหมอบอกเลยว่านักเรียนของครูพลอยเนี่ยครึ่งคอร์สของ Flash เป็นคุณหมอ <laughs> มีทั้งหมอสู มีทั้งหมอเด็ก มีทั้งหมอสัตวแพทย์นะคะ มีหลายหมอมากเลยค่ะครูพลอยรู้สึกปลอดภัยมากๆ <laughs> เดี๋ยวมาดูวิธีการอ้าปากของพลอยนะคะ ชัดมากเลยค่ะ ไปค่ะ Welcome to this task. What are great suggestions for how to look at child obesity problem and how to avoid it? This is a really useful your knowledge because it's from pediatrician, board certified pediatrician. Pediatrician เออเป็นอาชีพที่ออกเสียงยากเหมือนกันนะคะ Pediatrician. Okay, for the information is very detailed and well delivered. Nice job for this point. And for the styles, we can work on them together at this.
การที่เราจะออกเสียงชัดมากๆนะคะ มันมาจากว่าเรามีความรู้เรื่องของการออกเสียง และสองวิธีทางลัดก็คือว่ามีใครสักคนอ้าปากให้เราดูค่ะ ในเสียงที่ยากๆในเสียงที่ทำไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยครูพลอยจะทาลิปสติกแดงมากถึงมากที่สุด ให้เห็นปากชัดๆให้นักเรียนได้แบบอ้าปากตามพลอยได้เลยเนาะแล้วก็บางประโยคนะบางบางคำศัพท์แบบมันเป็นศัพท์ใหม่มันไม่ชินอะทำยังไงให้ชินล่ะคะก็พูดมันบ่อยๆพูดมันซ้ำๆพูดมันจนชินแล้วก็เรียนรู้วิธีการใช้ค่ะไหนๆจะเรียนแล้วก็เอาให้มันดีไปเลยนะคะ นี่แหละก็เป็นสิ่งที่พลอยทำทุกวันอย่างมีความสุขค่ะ และตอนนี้ก็ส่งพลังบวกๆให้กับนักเรียนก่อนนอนนอนได้ค่ะ สวัสดีราตรีสวัสดิ์